เข้าไปครับเอาต่อยหมัดครับ เกี่ยวแล้วโต้ครับอีกทีหนึ่งครับเบิ้ลไป2แข้ง จังหวะเกี่ยวแล้วโต้ของเฟอร์รารี่นี่ทำได้ดีครับนี่ฮะเกี่ยวแล้วต่อยครับมีทีมอีกต่างหาก
เอาละครับถีบซ้าย นำไปก่อนครับหมัดขวาครับเตะขวาครับ เดินครับหมัดขวาครับตะเภาแก้ว คล้องได้นี่ครับลูกเก่งเลยครับลูกเก่งเลยครับดูฮะกำลังแขนตรงนี้
ตะเภาแก้วปีเข้าหาครับจิ้มหมัดแล้วก็จะเข้าไปจับในครับ เดี๋ยวดูว่าจะตีได้หรือเปล่าครับเพราะว่าเฟอร์รารี่ก็ไล่แขนสู้เหมือนกัน
ตีขวานะครับตะเภาแก้วครับ พยายามยัดมาเจอเข่าขวาของตะเภาแก้วครับสับศอกขวาครับเฟอร์รารี่ครับ โอ้โหสู้กันด้วย เรี่ยวแรงพละกำลังนะครับแล้วก็เชิงมวยครับโดยเฉพาะเพลงเข่า
โอ้วันนี้เตรียมศอกมาด้วยนะครับเฟอร์รารี่ครับ เตรียมศอกมาสู้กับเข่าของตะเภาแก้วครับเดี๋ยวดูครับแกหาจังหวะฟันหลายต่อหลายครั้งนะครับ ต่อยไม่โดนครับมาแล้วครับจังหวะนี้พยายามจะสอดขึ้นบนครับเสียบเข่าครับเฟอร์รารี่ ตะเภาแก้วกดคอมาเด้งตีครับอ้าวหัก พยายามใช้เหลี่ยมครับ
เข่าซ้ายนะครับตะเภาแก้วครับ เวียงเวียงครับเวียงตีขวาอีกทีหนึ่งครับ
น่าจะเป็นฝั่งเฟอร์รารี่ครับดักแทงครับ จังหวะดักของเฟอร์รารี่ก็ทำได้ดีครับแต่ว่าลูกกดคอลูกวงในครับ โอ้โหใช้พละกำลังเรียกว่าเยอะมาก
แก้วเตะหลุดนะครับถีบซ้ายเจอแข้งขวาโอ้ยเล็กลูกนี้นี่เตะยัดเลยครับเข่าขวาของตะเภาแก้วครับ เฟอร์รารี่ตีได้ไหมครับตีได้ไหมเจอเข่าซ้ายศอกขวาคืนไปครับ นี่ครับ เข่ามาแก้ด้วยศอกตามตำราเลยนะครับเอาแทงเข่าขวาครับตะเภาแก้วเฟอร์รารี่ตีเข่าขวาครับโอ้โหกดลงมาตีสวยเหมือนกัน
โอ้โหดูครับต่างฝ่ายต่างหาจังหวะตีครับหาเหลี่ยม ที่ตัวเองทำได้ถนัดแล้วครับ ต่อยท้องครับเราจับใน นี่ครับพยายามจะกดลงมาครับเฟอร์รารี่ก็แก้ด้วยลูกขวางครับเด้งตีเอาขวาเอาเข่าของเอายัดไส้ครับเข่าโค้งครับ คนหนึ่งยัดคนหนึ่งโค้งครับ โอ้ลูกห่มตีของตะเภาแก้วครับแม่สองสามดอกหลังชัดครับ
ครับ ครับ แล้วก็ลูกยัดของเฟอร์รารี่ก็ไม่ธรรมดาครับเอาเตะขวาครับเอาเตะขวามาครับหมัด 1-2 โอ้ยดักแทงเข่าขวาครับเฟอร์รารี่ ตะเภาแก้วลัดได้ครับตีเข่าขวาครับ โอ้แกจับดีเหลือเกินครับเนี่ยครับแล้วก็พยายามสร้างจังหวะตีเข่าซ้ายเข่าซ้ายยัดเข้าไปอีกทีหนึ่ง
โอ้ต้องดิ้นให้หลุดครับ ทางด้านเฟอร์รารี่ครับ แต่ว่าจังหวะดักของเฟอร์รารี่ก็ชัดเหมือนกันครับเกียร์โต้ครับโอ้โหชุดนี้เอาต่างฝ่ายต่างได้ต่างฝ่ายต่างโดน ขึ้นคอครับโหมตีกดลงมา เอาเสียบครับแต่งตัวนานโดนก่อนครับแต่พอแก้วเอาเสียบคืน
เอาละครับพยายามจะบวกหมัดสู้เข่านะครับทางด้านของเฟอร์รารี่ครับก่อนหน้านั้นเตะสวยเอาเข่าขวาเจอสายโต้ครับ กรรมการเหนื่อยหน่อยครับวรศักดิ์ ภักดีคำครับแยกออกมาครับ วงนอกนี่ สร้างจังหวะเตะได้ดีมากครับเตะขวามาครับ เนี่ยครับเฟอร์รารี่เตะขวาเตะขวายัดแล้วก็แทงเข่าขวาตามไป
คอเสียบเข่าเฟอร์รี่ต่อยหมัดตะเภาแก้วสาดแข้งเอาเสียบเข่าครับ ตอนนี้นี่ไล่แขนสู้เลยครับ ทางด้านเฟอร์รารี่ ไม่ยอมให้ตะเภาแก้วขึ้นคอครับ
โอ้ยแทงซ้ายดีครับเฟอร์รารี่ครับ เอาละครับพยายามก็พยายามคืนคำโตแหละครับ เปิดเกมต่อนะครับตะเภาแก้วครับดักแทงซ้ายโอ้โหลูกนี้แล้วก็เตะขวาครับ
นี่ฮะลูกดักนี่ทำได้ดีครับก่อนจะถึงตัวนี่โดนก่อนครับ
ครับ
ทางด้านตะเภาแก้วแล้วก็เข้าไปจับตีจังหวะนี้ไม่ชัดครับกรรมการเย่ามา
คือดักก็สองแรงบวกครับ โอ้น่าคิดเหลือเกินครับมวยคู่นี้ครับ แผนใครจะดีกว่ากันครับเตะขวาไปเจอขวาโต้เข่าซ้ายของตะเภาแก้วครับ เข่าขวาคืนซ้ายคืนไป
พยายาม
ใครตีใครซ้ายครับตะเภาแก้วกรรมการวรศักดิ์แยก
โอ้โหคู่นี้นี่ ลุ้นระทึกจริงๆครับเดินต่อครับ โอ้โหจังหวะนี้เตะสูงเลยครับนี่ฮะมาแข้งของเฟอร์รารี่สองแข้งครับอ้าวลงในของตะเภาแก้วพยายามจะขึ้นคอเสียบเข่า โอ้โหใช้พละกำลังมหาศาลครับเด้งตีครับขวางและเสียบของตะเภาแก้ว
โอ้ น่าคิดน่าดูครับ โอ้โห เอาละครับไปต่อนะครับเตะขวาครับเตะขวาครับแม่กับเตะขวาสวยครับเฟอร์รารี่ แล้วยังไงครับดันเข้าเชือกเข่าขวาเจอขวาโต้จากเฟอร์รารี่ครับตะเภาแก้วตีเข่าซ้ายครับเข่าซ้ายของตะเภาแก้ว
โอ้ดูครับ มันแลกกันช็อตต่อช็อตแล้วครับ ต่างฝ่ายต่างทำได้ดีครับแข้งขวาครับ จังหวะดักของตะเฟอร์รารี่ดักแทงครับตะเภาแก้วถึงตัวตีได้ไหมเสียบเข่า เสียบเข่าครับติดเชือกครับกรรมการต้องงัดออกมา
งัดมานะครับ โอ้โห สุดๆไปเลยครับ ขยับครับเตะขวาครับตะเภาแก้วครับ ขวาไปครับเกี่ยวแล้วแหมหมัดขวาถักๆใครตีใครยัดซ้ายเจอซ้ายโต้ครับมา
โอ้โหดูครับ ผัดกันได้ผัดกันโดนครับ เดินต่อครับตะเภาแก้วแทงขวาแล้วจับในดูครับจังหวะนี้อ้าวยัดไส้มาก่อนครับเฟอร์รารี่
เตะขวาครับเฟอร์รารี่ หุกขวาเตะตีซ้ายครับตะเภาแก้วครับพยายามตัดคนขวางดึงมาตีเข่า ตีเข่าซ้ายครับ ตีเข่าขวาครับ แกอาศัยความถี่ครับตะเภาแก้วครับ
เอาโค้งครับโค้งมาจากข้างหลังครับ ยังคงเดินต่อครับ ถอยไม่เป็นครับแข้งขวาสาดไป ขวาอีกทีหนึ่งครับเอาต่อยหมัดครับขวาอีกของเฟอร์รี่ขวาอีกทีหนึ่งครับโอ้โหชุดนี้มา โอ้โหหลายแข้งเลยครับเอาละครับงานยังบอกให้เดินครับแข้งขวาสาดไป แล้วก็จับตีครับนี่ฮะพยายามขวางเอาไว้ครับเฟอร์รารี่ไม่ยอมให้ขึ้นคอแล้วครับ ตะเภาแก้วก็ตีไปเรื่อยครับยัดมาครับ ดอกนี้
เตะนะครับเตะขวาครับแทงขวาครับตีเข่าขวา ตีเข่าขวาครับเฟอรารี่ครับขอไปครับตะเภาแก้วตีครับ แม่เฟอรารี่ก็จับเอาไว้ครับ เอาละครับปั่นป่วนนะฮะตอนจะเป็นอย่างไรครับ อดใจรอครู่เดียวนะฮะ